ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เมื่อกี้ผมขับรถ มานะครับ พอดีเห็นผึ้งบินตัดตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ไม่รู้ว่าไปทางนี้หรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าทางนี้ก็มีดอกสาบเสือนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะไปเอาดอกไม้หรือว่ากลับรังนะครับผม หรือว่าจะมาจากทางนี้ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้มีดอกสาบเสือเยอะเลยนะครับผม นี่ครับ เห็นหลายตัวแล้วนะครับผม นี่ครับ บินตัด ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ฝั่งนี้ก่อนนะครับผม โอเคครับ เข้าไปดูกันครับผม ก็เข้ามาดูแล้วนะครับผม นะครับ ผมเดินเลยดอกไม้มานะครับผม แล้วก็ มายืนดักฝั่งนี้นะครับผม ก็ ไม่มีตัวนะครับ นี่ครับ แสดงว่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นี่ครับ ผึ้งมาถึงแค่ดอกไม้นะครับผม แสดงว่าผึ้งมากินดอกไม้นะครับ นี่ครับผม นะครับ แสดงว่าผึ้งอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปตามฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผม ต้องดูอีกทีนะครับว่า บินไปตรงไหนนะครับ ไปครับผม ครับ ออกมาแล้วนะครับผม ก็มายืนดูตรงนี้สักพักนะครับผม เนี่ยครับ ช่องนี้นะครับผม นี่ครับ บินเข้าไปแถวแถวพุ่มนี้นะครับผม เห็นหลายตัวแล้วนะครับผม ก็ ไม่น่าจะอยู่ไกลนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับผม ก็ไปเลยดีกว่าครับ นี่ครับ บินไปตามทางเลยนะครับผม นี่ครับ มีตัวบินออกมานะครับนี่ครับ มาถูกทางนะครับผม นี่ครับ เดินมาก็สังเกตตัวไปด้วยนะครับผม
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the
นี่ครับมีตัวบินออกมานะครับ
gates to open to a new tomorrow, moving with the motion,
แสดงว่าใกล้จะถึงรังแล้วนะครับผม เห็นตัวเยอะเลยนะครับ
that sets me free.
นี่ครับ ขึ้นจากตรงนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับมีตัวขึ้น ตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วครับผม นี่ครับ เข้าไปในนี้เลยนะครับผม นั่นแหละครับตัวผึ้งนะครับ ผมยังไม่เห็นรังนะครับผม น่าจะรังเล็กหรือเปล่า มองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นรังนะครับ อ๋อเป็นผึ้งรังเล็กครับผม มีหน้าผมมองไม่เห็นรังนะครับ ตรงนั้นครับ รกมากเลยครับผม นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเห็นนะครับ รังเล็กๆเองครับผม อย่างนี้ผมปล่อยดีกว่านะครับ ปล่อยครับผม ถ้าเอาก็ได้นิดเดียวนะครับผม ปล่อยเขาไว้ดีกว่านะครับ ก็โอเคครับผม ไปจุดอื่นต่อนะครับ